สวัสดีค่ะ ฮัลโหล เอาใหม่นะ เอาใหม่ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีพัสดุมาสองพัสดุนะ เป็นร้านเดียวกันนะคะนี่ เป็นร้านเนี้ย ร้านนี้เออ ร้านนี้นะ ค่ะ ร้านเดียวกันนะ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องนี้ก่อนเลยนะ เป็นมินิมากะลองนะคะ ก็สั่ง สั่งของไปทั้งหมดสามร้อยนะ เดี๋ยว เราก็ไม่บอก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เย่ได้แล้ว โอ้ยมากระลองลวง อันนี้น้องเขาแถมมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น อุ้ยมินิมากระลองน่ารักจังเลย เราสั่งน้องเขาสามกระปุกนะ โอเคก็ เดี๋ยวไปดูอีกอันนึงนะคะ กล่องเปล่าๆอาจจะเป็นของแถม เดี๋ยวค่อยกินนะ ต่อไป แกะยากมาก อ๋อ นี่เป็นสี่ชิ้น อุ้ย น่ารักมาก ชิ้นน่ารักจังเลยอ่ะ หมดแล้ว เราสั่งไปน้อง ที่จริงน้องเขาต้องให้เรามาทั้งหมด เอ่อ เท่าไหร่อ่ะ อันเนี้ยเราสั่งไปสามกระปุก เราจำได้ คือเราโอนตังไปให้น้องเขาสามร้อยพอดี ก็คือ ชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่สี่ มินิสาม เข้าใจปะ เออ ก็ได้มาแค่นี้ เอ๊ะ บ๊ายบาย